แต่วันนี้อีกเรื่องหนึ่งฮะวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเพิ่มทักษะของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นความยั่งยืนในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และความสามารถในการแข่งขันของประเทศก็เพิ่มขึ้นด้วย วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสานพลังขับเคลื่อนคนไทยเพื่อ upskill reskill และพัฒนาทักษะแรงงานในอนาคตนะตั้งเป้าภาคอีสานนะครับ 523,904 คน เพื่อหวังเพิ่มอัตราการจ้างงานภาคอีสาน แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ตลาดทั้งภายในและต่างประเทศนะครับในบรรยากาศวันนี้ฮะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อาคารโดมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผลครับ มีทางอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะ แล้วก็มีสสภูมิใจไทยในพื้นที่นะครับ รัฐมนตรีแรงงานเนี่ยยืนยันว่าเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและความก้าวหน้าของประเทศ เพื่อให้คนไทยเนี่ย มีแรงงานมีฝีมือเพิ่มขึ้น แล้วอันนี้เป็นนโยบายสำคัญนะ หลักประกันทางสังคมเด่นเน้นทักษะทันสมัยคนไทยมีงานทำ นะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง อันนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งเป้าว่าทั่วประเทศนะปี 68เนี่ย5 ล้านคน นะเป็นความท้าทายของตลาดแรงงานนะเพราะว่าผู้สูงวัยสูงขึ้น นะในขณะที่อัตราเกิดใหม่ลดลง เทคโนโลยีถูกนำมาใช้มากขึ้นมันก็ต้องพัฒนา ทักษะความสามารถของทรัพยากรมนุษย์นะซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนได้ไทยเป็นฐานการผลิตเพิ่มอัตราการจ้างงานนะ แล้วในการจัดงานเนี่ยก็มีการออกบูธอย่างที่เห็นนะ
ค่ะ
นี่รัฐมนตรีแรงงานนะเห็นออกต่างจังหวัดบ่อยนะ
อืม
ไปหมดนะ เหนือใต้อีสานออกตกนะรัฐมนตรีแรงงาน
อันนี้อีสานเนาะ
ครับ นี่อันนี้บาร์เทนเดอร์
การเพิ่มทักษะนี่สำคัญนะ
โอ้ได้คือมันทำให้รายได้ นะถีบสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำไปแบบคนละเรื่องเลยฮะ
ใช่
แล้วดีเทคโนโลยีคือไม่ได้หมายความว่าเทคโนโลยีมาแล้วคนจะตกงานหมดนะ
ค่ะ
คนเนี่ย ไปใช้เทคโนโลยี
อืม
นะ